สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีแก้นะครับที่ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมขึ้น disk 100นะครับผมมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการแก้ปัญหานี้นะครับผมก็วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะยาก พอสมควรนิดนึงนะครับ อาจจะใช้เทคนิคหรือ skill ในการเขียนโปรแกรมนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวลองทำตามได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ taskbar นะครับ มาดูก่อนนะครับ ว่าคุณผู้ชมมีคำนี้ไหมครับ Search Box ไหมครับ หรือ ตรงค้นหาตรงนี้นะครับ เป็นรูป เรียกว่ารูปแว่นขยายนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ คลิกขวาตรง taskbar ครับ แล้วก็มาที่ Show Task View Button นะครับโทษทีครับ มาที่ Search นะครับ แล้วก็มาที่ Show Search Box นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ให้เราติ๊กถูกนะครับ ก็จะมีคำว่า Search ตรงนี้ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า cmd ครับผม แล้วคุณผู้ชมจะเห็น command นะครับผม ให้เราคลิกขวาครับ อย่าเพิ่งคลิกซ้ายนะครับ คลิกขวาแล้วก็มา run as administrator นะครับผม คลิกเข้าไป แล้วก็เขาจะมีให้เรากด yes นะครับ ให้คุณผู้ชมกด yes ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามนี้ครับ เนี่ยครับ chkdsk dot นะครับ exe นะครับ คือโปรแกรมนั่นเอง F นะครับ คือการตรวจสอบนะครับผม R คือการ repair นะครับ หรือซ่อมแซมไฟล์ที่เสียหายนั่นเองนะครับ วิธีนี้คือวิธีที่ว่าผมจะให้คุณผู้ชมนะครับ ทำการเช็คไฟล์ระบบนะครับ พอมีไฟล์ระบบที่มีปัญหานะครับ ที่ขึ้น disk 100นะครับ ตัว R เนี่ยครับเขาจะเป็นการ repair นะครับ คือซ่อมแซมให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด enter นะครับ หลังจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามนี้นะครับ ต้องเป๊ะนะครับผม เรากด enter เลยครับ คิดว่าพิมพ์ถูกแล้ว นี่ครับ สังเกตนะครับ ด้านบนนะครับ เขาจะมีคำว่า chkdsk .exe ตรงนี้นะครับ นี่คือกำลังทำงานอยู่นะครับ รอให้ตรงนี้หายไปนะครับ เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า เช็คตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ให้คุณผู้ชมกด yes นะครับ Y คือ yes N คือ no นะครับ ก็คือไม่นะครับ แล้วกด enter ครับ ทางระบบเขาก็จะเช็คนะครับให้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ ปิดโปรแกรมแล้วก็ restart นะครับ เพียงแค่นี้เองครับผมวิธีการแก้ปัญหา นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ของผมอาจจะยังไม่ดีนะครับ อันนี้ผมจะมาบอกก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือถ้าขึ้น cannot ตรงเนี้ยนะครับ แสดงว่าระบบเขายังทำงานไม่ได้ตรวจสอบนะครับ คือเขาต้องให้เราปิด ตัวโปรแกรมก่อนนะครับ คุณผู้ชมเปิดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องปิดก่อนนะครับ ในที่นี้ผมใช้ เจ้าตัว Camtasia ในการอัดวิดีโออยู่นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะมาทำตามขั้นตอนนี้ห้ามเปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมในเครื่องคอมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอปิดโปรแกรมทั้งหมดแล้วผมก็ทำตามเนี้ย นะครับ CSKDS นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะตรวจสอบให้แล้วก็ให้เรากด yes นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำการ restart นะครับ เพียงแค่นี้เองก็สามารถ แก้ปัญหาดิส100ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าดิส100แก้ได้ไหม นี่ครับ ดิสของผมตรงนี้ก็ปกติแล้วนะครับ แต่ผมแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนดิสขึ้นตรงนี้เป็น100นะครับ แนะนำนะครับให้ทำตามขั้นตอนข้างต้นที่ผมบอกนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วกด restart นะครับ เครื่องเขาจะ restart แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบอีกรอบ ก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ หรือยังทำไม่ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินจะมาตอบให้นะ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกด ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้า NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ